เดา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 โอ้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  ตอนนี้บ่าวอีทอดท่าทรายแล้วครับผมเดี๋ยวบ่าวอีทพาเบิ่งขั้นตอนการตักทรายครับผม นี่กำลังจะม้วนรถมาขึ้นตาชั่งครับผม ตาชั่งสูงสูงครับพี่น้อง โอ้สร้างแยกแม่แยกลูกครับผม เฮาต้องเบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายดีๆพี่น้องต้องกะให้ดีครับผมว่าสันตัวลูกมันจะขึ้นบ่ไหลครับพี่น้องมันจะขึ้นได้แต่ตัวแม่ เรียบร้อยแล้ว โอ้คือแน่นอนเนี่ยแจ้งพนักงานแจ้งเทิงรถพุ่น แจ้งพนักงานห้องสร้างแจ้งอยู่เทิงรถพุ่นโอ้แน่นอนดีๆเว้ย อ้อเข้าท่าขนาด กำลังเอาตัวลูกขึ้นครับผม เบื้องเหลี่ยมเบื้องลายดีๆนะครับพี่น้อง ว่าตันลูกสิเบียดขอบตาซังครับผม ยางจะระเบิดจะเสียหายได้ครับผม เวลาลงคือกันครับพี่น้อง เวลาลงคือกันพี่น้องเราต้องตีหัวเพื่อหางครับผม นี่เพื่อจะตีวงพี่น้องตีวงเพื่อเพื่อตัวหางครับผม เดี๋ยวตัวหางจะเบียดขอบตาชั่ง เรียบร้อย โอ้แมคโครรุ่นไหนเนี่ยครับพี่น้อง โอ้รุ่นไหนเนี่ยนี่แมคโครพี่น้อง ยี่ห้อยังแนวเนี่ย ผู้ใดหูจักคอมเมนต์มาบอกบ่าวอีเด้อครับผมเด้อเป็นยี่ห้ออีหยังยังเสีย ซูมิโตโมโอ้เอ้าไปแล้วครับพี่น้องว่าถาบ่าวอีดว่าเนี่ยเอ้า คือไปจังสันละบ่าเนี่ย เออไอ้บ่าวอีดจ้ามกดแมคโครนี่บ่ไปสิบ่ได้ขี่มือแมคโครบ่ไป ตักอยู่ไสนอบ่าเนี่ยเนาะ โอ้ นายจะตักอยู่นี่ครับพี่น้อง แม่นบ่ เดี๋ยวว่าอีท่าเบิ่งขั้นตอนตักทรายครับผมว่าตัวแม่จะ ตักกี่ตักตัวลูกตักกี่ตักครับผม โอ้แมคโครรุ่นนี้ตั้งแต่สมัยบ่าวอีบ่ทันเกิดบ่จักพี่น้อง บ่ธรรมดาเลยพี่น้องมีแอร์อยู่เด้นะพี่น้องอ่ะเออ ที่เว้านี่บ่ได้ว่า ดูถูกเครื่องมือทำมาหากินเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อคือว่า เว้าความหมายคือว่าเขารักษารถดีนะครับพี่น้องรักษารถดีสามารถใส่ได้มาถึงปัจจุบันนี่สุดยอดแล้วครับผม รถไม่เคยเก่าในสายตาเราครับผมขอแค่เรารักษาเขาดีครับผม มันดูแลมันรักษาเขาครับพี่น้อง อ๋อ เฮ้ผม ตักจากตักเนาะ ไอ้ตัวแม่ใส่จากตัก บ่ได้ยินครับผม เอ้พี่น้องเพิ่นว่าใส่สามสิบตันครับผม โอ้กินง่ายแฮงพี่น้องรถหินรถทรายพาก็บ่ได้คุ้ม <laughs> โอ้สุดยอดดีพี่น้อง เราโฟกัสที่แมคโครครับผมสุดยอดขนาดพี่น้องรักษารถดีแห่งอะไรแทบครบทุกสิ่งครับผม ท่อแล้ววะ ท่อแล้ววะ โอเค ตักใส่ตัวลูกครับผม โอ้ยพ่อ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  <laughs> ไอ้ก็ไม่แตกครับพี่น้อง หรือมีบ่หรือเพิ่นบ่ได้บีบบ่ หนึ่งบุ้งกีแล้ว สองบุ้งกีพี่น้อง สามบุ้งกี สี่บุ้งกีครับผม ห้าบุ้งกี หกบุ้งกี เจ็ดบุ้งกีครับผม แปดแต่พี่น้องประมาณแปดเก้าเมื่อกี้ครับผมโอเค เพื่อนกำลังจะเอารถไปเทียบครับผมไปไปดูขั้นตอนเทียบน้ำหนักกันเลยนี่จะสั่งอยู่นี่พี่น้อง ใกล้ๆหมูหมู นี่โซเฟอร์เพื่อนกับจอเพื่อนกันได้พี่น้อง โอเคครับพี่น้องตักเสร็จแล้วครับผมกำลังนำรถมาเทียบน้ำหนักครับผม มาแล้วมาแล้วพี่น้องตีวงตีวง นี่ตีวงตีวงครับผมตีวง ขึ้นได้วะขึ้นได้วะอ่าอ้าวโอ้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 เดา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 โอ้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  โอ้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  ฮ่าฮ่า โอเค โอ้ยังดังเลยดอก เรียบร้อยมาดูน้ำหนักครับผม โอ้ ยี่สิบสี่ครับผมยี่สิบสี่สองร้อย เอาเลยไว้ โอเคครับผม กำลังจะเอาตัวลูกขึ้นตาชั่งครับผมเพื่อเทียบน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักเกินเท่ากับไปเอาออกครับพี่น้องแต่ขาดเท่ากับไปเติมครับผม ตอนนี้ได้น้ำหนักเรียบร้อยแล้วครับผม ไปไปลงกันเลย ปลายทางบุญทลิกครับผม
ห้าสิบสามร้อย
น้ำหนักรวมห้าสิบสามร้อยครับผม
ครับผม
เออบ่เกินนะพี่น้อง
บ่เกินครับบ่เกิน
โอเค เห็นไหมพี่น้องเห็นตัวลูกปะ ตัวลูกกำลังลงจากตาชั่งครับผม
ใช่
โอเคสายว่างไปเลยครับผม
ไปครับ ไปลงของก่อนพี่น้อง
เกียร์ได้เนี่ย
เกียร์สามครับผม เกียร์สี่ครับ นะครับเกียร์หากระดีดเป็นครับผม
โอ้เฮาดีไปทาได้ป่ะ
มีไปทางไม่เป็นยังครับหนา
โอ้โอ้ดีไปทาด้วย
ครับผม
เฮาก็จังดึงออกมายัดเขาเกียร์หา
ครับผม
โอ้
ไปตามรอบครับ
หกโอ
เกียร์หกค้รับ
แต่ว่าคือสีแดงมาหอดเกียร์แปดดอกพี่น้องทางแบบนี้ครับผม
บ่หอดครับบ่หอดครับ
โอเคครับพี่น้องพี่น้องรับส่งคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อครับผมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย